ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าวันนี้ เป็นการจัดงานฉลอง การจัดงานเฉลิมฉลองนี้ ญาติโยมอย่าได้ไปคิดเป็นอย่างอื่น อย่าไปคิดว่าทำไมพระสงฆ์ ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เห่อยศเห่อศักดิ์เห่อตำแหน่งหน้าที่ พอได้เป็นเจ้าอาวาสพอได้เป็นเจ้าคณะตำบล พอได้รับพัดยศแล้วเห่อเหลือเกิน จัดงานเฉลิมฉลองกันเอิกกระเริก สิ้นเปลือง บางคนก็คิดไม่ดีกับพระสงฆ์วัดวาอาราม ในความเป็นจริงเนี่ยให้ญาติโยมได้เข้าใจว่าที่พระ ท่านจัดงานเฉลิมฉลองเนี่ยไม่ใช่เพราะอย่างอื่น อาตมาพูดเสมอไปที่ไหนก็พูดเช่นนี้ เพราะนี่คือสิ่งที่พระ ท่านดำเนินการท่านจัดทำอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญเป็นหลักในการจัดงาน ฉลอง พัดยศก็ดี ตราตั้งอะไรต่างๆก็ดี สิ่งสำคัญก็คือหนึ่ง แสดงออกซึ่งความกตัญญู สองเชิดชูเทิดทูนผู้มีพระคุณ สามทำบุญให้กับชีวิต สี่ได้อุทิศส่วนกุศลผลทานไปถึงบรรพชนบรรพบุรุษ ของวัดวาอารามหมู่บ้าน นี่แหละคือสิ่งที่พระ ท่านจัดงานเฉลิมฉลอง ญาติโยมอย่าได้ไปคิดเป็นอย่างอื่น ว่าแหมพระเนี่ยเห่อเหลือเกิน ท่านพระครูอุดมวีรกิจเนี่ยทำไมเห่อ ในยศในตำแหน่งเหลือเกิน ญาติโยมอย่าได้ไปคิดอย่างนั้น เพราะว่าพระท่านอาศัยหลักอย่างที่อาตมาบอกในหลักที่หนึ่ง แสดงออกซึ่งความกตัญญู ท่านกตัญญูกตัญญูต่อใคร ต่อพ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่าน ชีวิตของท่านที่เกิดมาก็อาศัยโยมพ่อโยมแม่ บวชเข้ามาก็อาศัยครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ต้องนึกถึง คนเราเนี่ย มียศมีตำแหน่งสูงขนาดไหนแต่ถ้าขาดความกตัญญูกตเวทีไม่งาม ความงามจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะความกตัญญูกตเวที นักปราชญ์ท่านจึงบอกว่ากตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี่คือหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนคุณให้งามตามสมควร คนดีล้วนยึดมั่นกตัญญู พระเนี่ยท่านเป็นหลักของความกตัญญู ท่านกตัญญูให้ญาติให้โยมได้เห็น ว่านี่แหละชีวิตของคนเรานะอย่าลืม ท่านจะยังอยู่ไม่ยังอยู่ แต่ก็ต้องกตัญญูนึกถึงคุณงามความดี นึกถึงคุณข้าวน้ำชีวิตเลือดเนื้อที่ท่านให้มา ท่านพระครูอุดมวีรกิจท่านก็เช่นเดียวกัน ได้แสดงออกซึ่งความกตัญญู นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี เชิดชูเทิดทูนผู้มีพระคุณ อาตมาอยากจะบอกญาติโยมบ้านห้วยสันใต้ ญาติโยมชาวคุ้มวัดทองมาว่าวันนี้ ท่านพระครูอุดมวีรกิจ ท่านเทิดทูนเชิดชูผู้มีพระคุณใคร ชาวบ้านเนี่ยล่ะญาติโยมชาวอำเภอนาจลวยเนี่ยล่ะ ท่านเชิดชูเทิดทูนอย่างไร เชิดชูด้วยเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาเห็นวัดของเราให้ได้มาบ้านของเรา นิมนต์พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ให้ได้มาเห็นมาวัดของเรา เป็นการประกาศเกียรติคุณว่านี่ละ ชาวบ้านห้วยสันใต้ ชาวโยมคุ้มวัดทองมา สร้างวัดมาดี ให้การอุปถัมภ์บำรุงวัดวาอารามพระศาสนาดูแลพระสงฆ์ดี ท่านก็ต้องการยกย่องเนี่ยวันนี้